Mom Club.
ต้องต้องหยิบให้น้องอ่ะ
อ่ากลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Mom's Room นะคะ ยังคงอยู่กับน้องชาชาแม่เบนแล้วก็โปโกะมาด้วยนะ ของเล่นของน้องชาชาเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันต่อว่าคุณแม่มีวิธีการอย่างไร
นะ
เพราะว่าส่งเสริมพัฒนาการตั้งแต่ลูกยังอยู่ในท้องเลยนะคะให้ออกมาอารมณ์ดีแบบนี้แข็งแรงมากเลย
ค่ะ อ่า หอบหิ้วของเล่นมาจากบ้านด้วยขอบอก
นี่ นี่นะคะเมื่อกี้เขายกยกเองนะคะ ยกขึ้นมาเองนะคะแข็งแรงมาก
อ่าเป็นของเขา
อืม เดี๋ยวถามคุณแม่เลยดีกว่าเนาะว่ามีเคล็ดลับยังไงบ้าง
นะ ระวังค่ะลูกระวัง
ระวังตกนะคะลูก
เดี๋ยวนะอ่ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าตอนแรกๆคลอดออกมานี่ตื่นเต้นทั้งคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าแน่นอนเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่
อ่ะ
แต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะที่ได้อุ้มเด็กเด็กเด็กแบบที่เพิ่งแรกเกิดนะคะ
อ๋อใช่
เรามีฝึกกันไว้ก่อนแล้วปะคะ เข้าคลาสไปแล้วไหมเอ่ย
ค่ะจริง อ๋อค่ะจริงๆในส่วนเนี้ยค่ะช่วงประมาณเริ่มท้องแก่ค่ะก็คือจะมีไปลงคอร์สของที่โรงพยาบาลคิดว่า
ค่ะ
เอ่มทุกที่น่าจะมีคล้ายๆกันนะคะก็คือว่าเกี่ยวกับการอาบน้ำน้องยังไงอุ้มน้องยังไงการเตรียมในส่วนในส่วนของการเตรียมพร้อมสำหรับการให้นมแม่ต่างๆอะค่ะ
อืมค่ะ อ่า ค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ยคือระหว่างนั้นน่ะเราก็ได้ฝึกแล้วค่ะฝึกแต่เป็นการอุ้มตุ๊กตา
อืมอืม
ก็ยังไม่ชินนะคะพอมาเจอเป็นลูกเราด้วยแล้วตอนนั้นเขายังอ่อนๆอยู่ก็เลย
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยตื่นเต้นนิดนึงโชคดีพี่พยาบาลใจดีมากค่ะแล้วก็มีแม่
อืม
มีอาอีอะค่ะ
ค่ะ
คอยดูคอยสอนตลอดเราก็เลยเออโอเคแบบเราเรามีเหมือนเป็นเป็นโค้ชอยู่ข้างๆทำให้เออความตื่นเต้นก็ลดลงนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ อืม
ค่อยๆปรับตัวค่อยๆดีขึ้น
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วเราบำบำรุงเยอะขนาดนี้เรามีน้ำนมให้ลูกไหมคะตอนนั้น
ค่ะ
เลี้ยงลูกนมแม่หรือเปล่าคะ
นมแม่ค่ะ
อืม
อืม
คือในช่วงแรกน้ำนมสองสามวันแรกน้ำนมน้อยมากอะค่ะ
อ๋อ ไปเลยลูกเดี๋ยวเอาไปทางนี้นะคะเอาไปทางนี้เอาไป
อ่า
แล้วก็
ทางนี้นะคะ อันนี้เอาไปไม่ได้ลูกมาแล้วเอายกให้ยกให้
เอ่ม มีการทานอาหารที่เป็นเสริมน้ำนมเช่น
อึ๊บ
อ่า
ขิงเช่น
อึ๊บ
ค่ะ
เอ่ม
อ่ะ
อะไรนะคะขิงพวกแกนหัวปลีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ต่างๆค่ะเอ่มกะเพรา
ค่ะ
ค่ะต่างๆแล้วก็เหมือนช่วยกันนะคะทางพยาบาลเนี่ยเขาก็จะมีส่งเสริมก็คือมาดูดพาชาชาน้องชาชาเนี่ยมาดูดนมคือดูดเร็วดูดไว ตั้งแต่แรกคลอดอะค่ะ
ค่ะ
อืม
หลังๆก็เริ่มมีน้ำนมมาก
จะฟังนิทาน
อ๋อ
ขึ้นค่ะ
แล้วอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้สมัยสมัยนี้เขาจะพามากระตุ้นที่โรงพยาบาลเลยเนาะถ้าคุณแม่ที่เพิ่งคลอดเขาจะเอ้ยไม่ใช่โรงพยาบาลมากระตุ้นที่ห้องห้องพัก
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
ห้องห้องพัก
เลย มาทุกสองชั่วโมงคุณแม่นอนยาวไม่ได้อีกต่อไปแล้วเพราะว่าลูกจะมาหาทุกสองชั่วโมงใช่ไหมคะเหมือนกันเพราะว่าเป็นการกระตุ้นน้ำนม
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงนมแม่จนถึงถึงตอนนี้เลยป่ะเอ่ย
ได้ประมาณขวบหนึ่งค่ะก็คือเพิ่งหยุดไปไม่นานนะคะเพราะว่าเริ่มกลับมาทำงานมากขึ้นแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
เอ่มคิดว่าเราก็เต็มที่ในส่วนของตรงนี้พอ
ค่ะ ค่ะ
อืม
สมควรนะคะ
ขวบหนึ่งก็ถือว่าเก่งมากๆมากๆเลยค่ะเพราะว่าของแอมนี่ตอนนี้สี่เดือนก็แบบ
ใช้ได้ ค่ะ
เออนับนับเป็นวันๆไปเลยเนาะเพราะว่าค่อนข้างที่จะต้องก็หนักนิดนึงเนาะใช่ใช่
อืม อ่านเหรอคะลูก คืออย่างถ้าเป็นคุณแม่ที่ให้นม
ตุ๊กตาแห่ง
ค่ะ
แม่เหมือนกันนะคะจะเข้าใจว่า
ความทรงจำ
เดี๋ยวเนี้ยคือเราอ่ะจะจะพยายาม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ
จะ
พยายามอะไรนะคะ
ค่ะ เราจะพยายามมากที่ว่า
ไหน
ส่งเสริมให้ตัว ค่ะ ส่งเสริมทำยังไง
ค่ะ
มามา
ก็ได้ให้
ฟังนิทานให้ก่อนเลยฟังนิทาน
ให้ลูกเราเนี่ยได้สารอาหารที่ดีที่สุดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราไม่ใช่ทุกคนที่จะมีนมแม่เยอะอะค่ะ
มา อ่ะ
ค่ะ
บางคนแบบหืมสต็อกเต็มไปหมดใช่ไหมคะแต่สำหรับคุณ
ค่ะ
อืม
แม่นมน้อยหรือแบบก็ยิ่งต้องทำงานไม่มีเวลาด้วยโอ้โหเป็นเรื่องที่
เด็กๆมักมีตุ๊กตาเป็นของตัวเอง
มื้อต่อมื้อใช่ไหม
เด็กบางคนมีตุ๊กตาหนึ่งตัว
ใช่บีบคั้นหัวใจมากคือแต่ละ
ค่ะ
เด็กบางคนมีตุ๊กตาหลาย
วันเนี่ย โหไม่ยอมไม่นอนก็ไม่นอนเราก็ต้องปั๊มบริหารเวลาทานอาหารคือเหมือนแทบจะว่าตัวเราเนี่ยเป็นทางผ่านสารอาหารให้ลูกอะค่ะ
ค่ะ
อะไรที่ดีต่อลูกเนี่ยเรากินอะไร ต่อให้ไม่ชอบก็กินต้องทำเพื่อลูกเพื่อลูกเท่านั้นเลยอะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ อย่างอย่างชาชาเนี่ยไม่มีสต็อกแต่ว่าทุกวันก็ยังได้ทานได้ดื่มนมแม่แล้วก็เชื่อว่าในส่วนเนี้ยส่งเสริมเรื่องตัวภูมิต้านทานจริงๆเพราะว่าไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยแทบไม่เคยไม่สบายเลยอะค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืมแล้วแล้วเมนูไหนที่คุณแม่มีความคิดว่ามันแบบน้ำนมมาเพิ่มน้ำนม นะคะที่แบบว่าเห็นผลมากๆเลยค่ะเผื่อคุณแม่ที่บ้านที่กำลังมีปัญหาอยู่ดูอยู่แล้วก็แบบกลับไปต้องรีบจัดเมนูนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะเอ่อของเมนที่คิดว่าช่วยที่สุดนะคะคือแกงเลียง
อืม
ค่ะตัวแกงเลียงเพราะว่ามีตัวในส่วนของสมุนไพรที่เป็นธาตุร้อนเยอะแล้วก็
ค่ะ
น่าจะช่วยมากที่สุดอะค่ะ
อืม
กับอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดสมมติสมมติคุณแม่ท่านไหนที่ชอบทานของหวานหน่อยก็จะมีอินทผลัม
ค่ะ อืมอันนั้นก็ช่วยใช่ไหมคะอ๋อ
ซึ่งตัวเนี้ยก็อร่อยหน่อยแล้วก็ช่วยได้ด้วยทานเป็นเหมือนขนมนะคะ
ค่ะ
ค่ะช่วยช่วยน้ำนมได้บางคนเห็นคุณแม่บอกว่า ทานอินทผลัมเข้าไปนี่แบบปวดนมจี๊ดๆเลยค่ะแล้วก็มีน้ำนมออกมาเร็วมาก
อืม อ๋อ
แล้วพอเลี้ยงน้องอ่าแล้ว
คือเห็นผลทันตา
ค่ะ
พอเลี้ยงน้องค่ะ พัฒนาการของเขาเป็นยังไงบ้างคะในแต่ละเดือนที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพัฒนาการของเขา
อืม ค่ะก็คือพอดีของชาชาค่ะเขาจะอยู่เป็นเป็นเหมือนกลุ่มเด็กอยู่ในคลับคลับหนึ่งเรียกว่าคลับแม่มันเมียมี
ค่ะ ค่ะ
อืม
นาค่ะไม่รู้มี
ค่ะ
อืม
ดูอยู่หรือเปล่าก็คือจะเป็นเด็กที่เป็นคลับของเด็กที่คุณแม่ที่เกิดเดือนเดียวกันนะคะเขาจะ
ตบมือมาแปะ
อ๋อ
มารวมกันในใน
อืม
Facebook แล้วก็คุยกันมาตั้งแต่ท้องในส่วนเนี้ยค่ะก็จะมีใน
ค่ะ อืม
แมวเหมียวแมวเหมียว
เรื่องของตัว คุยกันว่าแต่ละเดือนเนี่ยน้องบ้านนี้บ้านนี้พัฒนาการไปถึงไหนแล้วแล้วก็เป็นวัยตรงกับชา
แมวแมว
ค่ะ
ชาเลย
แมว
ของชาชาเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มที่โอเคอารมณ์ดีพัฒนาการสมวัยอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือไม่ค่อยมีอะไรให้ที่ต้องกุ้มใจแล้วก็
อืม
อยู่ในกลุ่มที่ทันเพื่อนๆค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือเขาอะเป็นเด็กที่อารมณ์ดีมีความสุขเข้ากับคนง่ายอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือทางของที่บ้านเนี่ยเราจะไม่เน้นว่าน้องต้องเก่งต้องแบบเลิศโอ้โหแบบนำของเพื่อนทุกคนนะคะเราก็โอเคให้เขาไปไหนแล้วใครรักใครเอ็นดูแล้วก็มีความสุขก็โอเคแล้วค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมแล้วเรานอกจากในคลับที่ Facebook นะคะรวมไปถึงทางทางอินเทอร์เน็ตที่คุณแม่บอกหาข้อมูลเรามีหาข้อมูลจากทางอื่นอะไรอีกบ้างไหมอะคะ
อ๋อค่ะ ก็ในส่วนนี้ก็จะมีเป็น พาพาชาชาไปพบคุณหมอเป็นประจำนะคะไปตรวจเช็ค
อืม
ค่ะ
พัฒนาการนะคะ
ค่ะ
ไป ทำกิจกรรมร่วมกันตรงนี้ก็จะเจอในส่วนของเด็กอื่นๆที่มา
อืม
อยู่ในวัยเดียวกันนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเห็นแล้วว่าน้องชาชาเนี่ยโอเคค่อนข้าง
อืม
อยู่อยู่ในกลุ่มที่ไม่ต้องกังวล
อ่
อ่าพัฒนา
ค่ะ
า
การดีตามวัย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วช่วงเนี้ยฟันเริ่มออกแล้วมีปัญหาไหมคะเรื่องของการแปรงอะไรลูกเรื่องของการแปรงฟันยิงฟันขอดูฟันหน่อยขอดูฟัน
อ่ายิงฟันให้ดู
ชาชายิ้มหวานค่ะอี
หน่อย ยิ้มหวานหน่อย
แต่ว่าเพราะว่าหลายๆบ้านจะมีปัญหามากในเรื่องของการแปรงฟันคือต่อสู้กันสุดฤทธิ์เลยแล้วก็
อ่า อืม
ร้องร้องไห้เยอะด้วยอ่ะน้องชาชาเป็นยังไงบ้างอะคะ
ร้องร้องด้วยโยเยด้วยเป็นไหมคะ
น้องชาชาเอ่อในพอดีว่าของน้องชาชาค่ะทางเบนเองเนี่ยแบบได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่อะค่ะทั้ง
ค่ะ
ค่ะ
คุณย่าคุณย่าทวดเนี่ยเขาก็จะบอกตั้งแต่เล็กเลยบอกว่าเอ่อตัว ตัวฟันน้องอะค่ะตั้งแต่ยังไม่มีฟันเนี่ยส่วนของเหงือกเนี่ยต้องคอยเอาผ้าอ้อมชุบน้ำน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคอยถูลิ้น
อืม
เพื่อที่จะให้ตัวลิ้น
อืม
อืม
เขาสะอาดอะค่ะมีการถูเหงือกเป็นระยะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ตรงเนี้ยเนี่ยน้องอะก็เลยชินกับการที่ว่า
อ๋อ มีอะไรเข้าไปในปากใช่ไหมคะ
มีการ ใช่ค่ะแล้วก็พอหกเดือนเนี่ยก็ไปพบกับทันตแพทย์เลยค่ะคือ
อืม
อืม
ตรงเนี้ยคุณหมอคุณหมอฟันเนี่ยก็จะแนะนำว่าเนี่ยฟันยังไม่ขึ้นเนี่ยแต่ละ
อ๋อ
step ต้องทำยังไงนะก่อน
ค่ะอ๋อ
ฟันขึ้นซี่แรกทำยังไง
ค่ะ
ฟันยาวถึงสี่มิลทำยังไงแล้วก็ครบสี่ซี่ทำยังไงอะค่ะ
ค่ะ อืม
ตรงเนี้ยเราก็จะเอามาทำซึ่งน้องเนี่ยก็จะไม่ค่อยกลัวไม่ตกใจอะค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างที่คุณหมอฟันเคยเคยมาเป็นแขกรับเชิญในรายการเราอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่แล้วจะมีปัญหาก่อนค่อยพาไปแต่อย่างของคุณแม่เบนนี่ไปตั้งแต่หกเดือนเลย
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนตอนหกเดือนน้องฟันขึ้นเนี่ยคะเพราะว่าแล้วแต่คนนะว่าจะขึ้นขึ้นเร็วขึ้นช้า
ค่ะ
อ๋อค่ะของน้องชาชาตอนหกเดือนมีหนึ่งซี่ค่ะหนึ่งซี่ที่ทะลุมาแล้วกับซี่ที่สองที่กำลังทิ่มทิ่มอยู่
อืม ค่ะ
ค่ะซึ่งตัวเนี้ยตอนแรกอ่ะก็คือเขายอมแปรงแต่ว่าอาจจะไม่ถึงกับขั้นสนุกจนกระทั่งตอนหลังอะค่ะไปเจอข้อมูลเป็น
อืม
Facebook Fanpage ของชื่อคุณหมอพาค่ะ
ค่ะ
ซึ่งคุณหมอเขา ให้คำแนะนำเยอะมาก
อืม
ในการวิธีการแปรงฟันให้น้องอย่างสนุกอะค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะในการแปรงฟันให้น้องอย่างสนุกอะค่ะเช่นอย่างของคือคือเช่นอย่างซึ่งตัวเนี้ยเบนก็เอามาทำตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีหลายๆข้อที่เราทำแล้วมันได้ผลก็คือว่า
อืม
อย่างของน้องชาชาค่ะก่อนน้องน้องแปรงทุกวันทั้งเช้าเย็นเนี่ยมันจะให้ทางน้องเนี่ยมาแปรงให้แม่ก่อนก็คือ
ค่ะ อืม
อืม
ถือแปรงแม่แล้วก็เนี่ยถือแปรงด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะปึ๊บพอแปรงเสร็จเนี่ยก็จะบอกเขาบอกว่าแปรงให้แม่แล้วนะตอนเนี้ยต้องแปรงให้ชาชาแล้วนะค่ะแล้วก็ทีเนี้ยก็จะเป็นเบนเนี่ยจับแปรงแปรงให้เขาแล้วก็เนี่ยให้เขา
ค่ะ อืม อ๋อ
อืม
ช่วยจับเขาอยากจับก็ให้ช่วยจับแล้วก็ร้องเพลงด้วยกันนะคะ
ค่ะ อืม
อืม
หาจากใน YouTube ได้เลยจะมีเป็นพวกเพลงน่ารักน่ารักที่เกี่ยวกับการแปรงฟันของเด็ก
ค่ะ ค่ะอืม
ค่ะซึ่งตัวเนี้ยเราก็เอามาทำทุกวันคือแปรงให้เขาแล้วก็
อืม
คุยเอ่อหาเป็นเหมือนแปรงของเล่นนะคะแปรง
ค่ะ
ค่ะ
กล้วยแปรงอะไรอย่างเงี้ยให้เขาถือในช่วงในชีวิตประจำวันด้วยบางทีเขาก็
ให้เขาเล่นอย่างเงี้ยค่ะ
ฝึกแปรงเราก็จะชมเขาบอกว่าเอ้ยเก่งนะลูกเออต้องแปรงฟันนะจะได้ฟันสวย
อ๋อ ค่ะ อื
ค่ะ
อืม
ม
น้องชาชาก็จะเป็นเด็กที่รักการแปรงฟัน
อ่า
อ่าเพราะว่าคุณแม่
ค่ะ
ค่ะ
นะหาวิธีการที่จะทำให้น้องเนี่ยชอบการแปรงฟัน
ใช่
ไม่ใช่ว่าเชื่อว่าเด็กๆทุกคนไม่มีใครชอบแปรงฟันตั้งแต่เริ่มมันอยู่ที่วิธีการของคุณแม่ที่จะหาข้อมูลมาแล้วใส่ให้น้องเนาะ
ค่ะ ใช่อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีนะคะ คือให้ลูกแปลงให้คุณแม่ก่อน จากนั้นคุณแม่ก็แปลงให้ลูก
อืม
แล้วอย่างนี้พัฒนาการทางด้านการอ่านหนังสือเลยเนี่ยเพราะเมื่อกี้ก็หยิบหยิบหนังสือมาให้ พี่ออนนะ
อืม
แล้วก็เปิดเปิดคือเหมือนเขาแบบสนใจคือเด็กปกติทั่วๆไปขวบนึงอะเอาเอาแต่ของเล่นไงอันนี้หยิบหนังสือมาแล้วให้เราเปิดให้ดูอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแต่ของเล่นใช่ไหม
ค่ะอ๋อค่ะพี่ออนก็คือตรงเนี้ยค่ะจริงๆตั้งแต่ก่อนก่อนจะคลอดน้องอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จะมีพี่สาวคนหนึ่งจริงๆเป็นเป็นพี่ที่เลยน่ะคือดูเรื่องการเลี้ยงดูของเขามาตั้งแต่ที่ตั้งแต่ที่ยังไม่มีน้องเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือชื่อพี่ตุ๊กซึ่งพี่ตุ๊กเนี่ยเป็นมีลูกสาวก็คือชื่อน้องมัฟฟินนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเด็กที่เก่งมากคือไม่เคยเจอเด็กคนไหนที่เก่งทุกเรื่องแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
เรียนเก่งอ่อนน้อมถ่อมตน
ค่ะ
ดนตรีก็เก่ง ภาษาอังกฤษก็เก่งทำอะไรก็เก่งไปหมดเลยเล่นกีฬาไปเต้นไปอะไรเงี้ยทำได้หมดทุกอย่างซึ่งเป็นน่ก็แบบเฮ้ยเราเอ้ยเราก็มองเขาอยู่แบบทำยังไงทำไมทำไมน้องมัฟฟินเก่งจังซึ่งพี่เขาอะค่ะก็จะแนะนำบอกว่าตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ตัวเอ่อเรื่องการเนี้ย
ค่ะ
เอ่อความเคล็ดลับของเขาก็คือการที่ว่าไม่ให้น้องดูทีวีมากค่ะ
อืม
อืม
คือหลีกเลี่ยงการดูเอ่อการสื่อสารทางเดียวต่างๆแล้วก็อ่านหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ย ตัวพี่พี่ตุ๊กอะค่ะเขาก็จะบอกว่าเขาอ่านหนังสือให้น้องฟังนะตั้งแต่สองเดือนเลย
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงก่อนหลังคลอดเขาจะบอกอ่านทุกวันเลยนะน้องเบนแบบต้องอ่านนะแบบ
อืม
อืม
ทำให้น้องมีสมาธิแล้วก็ชอบการเรียน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะชอบการอ่านหนังสือแล้วเขาก็จะได้เรื่องภาษาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื ม
ซึ่งมันก็อ๋อโอเคคือตั้งแต่ประมาณสองเดือนเราก็เอาละเราก็เริ่มอ่านอ่านทุกวันเลยซึ่งตอนนั้นน่ะน้องไม่รู้เรื่องหรอกคือเขายังทำอะไรไม่เป็นแต่เราเชื่อไงคะเราเชื่อว่ามันได้ผลจริง
ค่ะ อืม
เราก็ทำทุกวันจนกระทั่งตอนเนี้ยค่ะประมาณแค่สี่ห้าเดือนหยิบหนังสือมาให้ตอนเช้าตั้งแต่แค่เริ่ม
อืมอ๋อไม่ใช่แค่ตอนขวบหนึ่งนะหยิบมาตั้งแต่สี่ห้าเดือนแล้ว
ใช่ ค่ะ คือเขาอะจะควานจะพยายามกิ้งคานไปหาหนังสือ
ค่ะ อืม
แล้วก็เออเหมือนจะแบบเหมือนทำภาษากายอะค่ะให้เราอ่านให้ฟังซึ่งแบบ
ค่ะ อืม
เอ้ยตรงนี้เราก็เฮ้ยมันได้ผลเนาะแบบ
ค่ะ
สิ่งที่เราทำโดยที่เราไม่รู้เลยว่ามันจะ work หรือเปล่าคือ
อืม
ค่ะ
เราณตอนนั้นเขายังตอบสนองไม่ได้มากอะค่ะ
อื ม
แล้วณวันเนี้ยเขาเขาทำเป็นกิจวัตรเขาเป็นเด็กรักการอ่านไปแล้วอะ
โอ
เช้าเย็นเล้ยหรือเปล่าคะ
ค่ะ เช้าเย็นค่ะ
คือเห็นผลอย่างนี้คุณแม่หัวใจพองโตแน่นอนแต่ว่าอย่างที่คุณแม่บอกเมื่อกี้การสื่อสารทางเดียวเป็นอะไรที่เราเจอข้อมูลใน
นะ
อืม
อินเทอร์เน็ตแล้วคุณหมอก็แนะนำด้วยว่า
ค่ะ
ควรจะไม่ให้ดูไม่ให้ไม่ให้เขาสัมผัสมากนะกับการ
อืม
ค่ะ
สื่อสารทางเดียวเนี่ยให้คุณแม่ ใส่ใจน้องแล้วก็ให้เวลากับเขาเนี่ยเห็นผลจริงๆ
ค่ะ
ใช่
เลย
เพราะคุณพ่อคุณแม่บางบ้านเนี่ยไม่มีเวลาคือทำงานบ้านไปด้วย
เนาะ อืม
ไม่มีเวลาจะดูลูกก็ให้เปิดทีวี่ให้ลูกดูให้เป็นเพื่อนลูกอ่ะลูกก็เลยติดทีวีติดการแบบดูผ่าน
ใช อืม แต่ว่านอกจากรักการอ่านแล้วอ่ะอีกข้อหนึ่งที่สงสัยน้องเป็นเด็กอารมณ์ดีคือบางคนนะเข้าใจว่าคุณแม่ให้ฟังเพลงแล้วก็จะอารมณ์ดีพอเกิดมาอารมณ์ดีแต่ว่านี่เขาเหมือนค่อนข้างจะโตแล้วอ่ะเนาะประมาณขวบหนึ่งแล้วเป็นเด็กอารมณ์ดีที่บ้านคือพาออกไปเจอคนข้างนอกหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรเพราะว่าเราสี่เดือนแล้วก็อยากให้
ทีวี
ได้ค่ะ
ลูกแบบอารมณ์ดีแบบนี้อะค่ะคืออยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่หรือเปล่าหรือว่าพยายามพาออกไปเจอผู้คนทำให้เขาแบบไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะคือคิดว่าอย่างแรกนะคะการที่น้องอารมณ์ดีอะค่ะเพราะว่ามีพื้นฐานมาจากว่า
อืม
ชาชาเนี่ยเป็นเด็กที่ว่าตั้งแต่อยู่ในท้องเนี่ยเขาโตมาด้วยความรักอะค่ะ
ค่ะ
ทางครอบครัวไม่ว่าจะไปหา คุณครอบครัวทางไหนเนี่ยก็คือจะรักเขาให้เวลากับเขาสนใจเหมือนส่งเสริมแรงเชิงบวกในสิ่งที่เขาทำอะค่ะ
อืม ค่ะ อืม
เวลาเขาทำดีเราจะคอยคอยใส่ใจคอยคอยให้เวลากับเขาว่าเออเนี่ยหนูทำดีแล้วนะแล้วก็เวลา
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะมันคิดว่าพอเขาเติมเต็มอะค่ะเขาเต็มมาจากข้างในบ้านจากครอบครัวแล้วอะเขาก็จะเริ่มกล้าแสดงออกเริ่มมีความสุขเริ่มทำอะไรดีเขาเราได้รับการส่งเสริมเนี่ยเขาก็จะมีเชิงบวกที่ผลักดันออกมาว่า
ค่ะ
เออทำทำนี้ทำดีแล้วมีความสุขอะค่ะ
อืม ค่ะ
ในเรื่องของตัวกิจกรรมก็น่าจะมีส่วนนะคะในส่วนของกิจกรรมเนี่ยก็คืออย่างมินเองอะค่ะช่วงท้องอะก็พยายามที่จะอารมณ์ดี
ค่ะ
ลดจากที่แต่ก่อนทำงานฉุนเฉียวแบบดุบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเปลี่ยนตัวเองพยายามใจเย็นมากขึ้นแล้วก็สวดมนต์บ้างฟังเพลงเยอะแล้วก็พาน้องบางทีไปอย่างเสถียรธรรมสถานเนี้ยค่ะแต่คิดว่ามีส่วนสำคัญมากที่ที่ช่วยให้น้องอารมณ์ดีนะคะไปถึงเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีกิจกรรมในส่วนของตัวเด็กเล็ก
อืม ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่อยู่ในท้องเลย
อืม
ส่งเสริมให้ตัวชาชาเนี่ยก็มีผลดีแล้วก็เเขาจะมีการเล่น playgroup ด้วยอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ไปเรียนอย่างเช่น Baby Genius อย่างชาชาไปเรียนที่สาขารามคำแหงอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี
อืม ค่ะ
teacher ไปเจอเพื่อนวัยเดียวกันเล่นสนุกกันแล้วเขาก็
อืม
คิดว่าพัฒนาการค่อนข้างโอเคสำหรับเด็กวัยนี้เลยอะค่ะ
ค่ะ ไปไปตั้งแต่กี่เดือนนะคะของน้องชาชา
เริ่มไปหกเดือนเลยค่ะ
อ๋อ
อย่างของซึ่งจริงๆมันมีหลายที่แต่ว่าชาชาจะคลิกกับที่นี่เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อไปแล้วเขา
ส่วนใหญ่จะเล่นชอบอ่า
สนุกมากค่ะ
อืม
ค่ะ
ให้เด็กได้แบบว่า active ออกกำลังอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะเริ่มค่ะก็คือเริ่มหกเดือนอย่างชาชาเนี่ยไปอ่ะทุกวันประมาณบ่ายก่อนบ่ายสองเราจะอาบน้ำกันละบอกว่าชาชาเตรียมตัวนะลูกเดี๋ยววันนี้ไปเจอเพื่อนไปเจอโนเบล
ได้เจอเพื่อนๆเนาะ ค่ะ
ซึ่งเขาจะมีเพื่อนรักอะค่ะไปถึงเขาก็จะไปกอดเพื่อนไปเจอ
ค่ะ
teacher ของเขา
ค่ะ
เออไปเล่นนะลูกก็คือจะเตรียมตัว แต่งตัวอาบน้ำแล้วพอไปถึงเนี่ยเขาก็จะมีความมั่นใจในตัวเองอะค่ะ
ค่ะ
เอ่อไม่กลัวฝรั่งไม่กลัวต่างชาติแล้วก็เล่นเล่นสนุกเล่นของเล่นกล้าคิดกล้าทำค่ะ
อ่า คุณแม่ยังไปด้วยอยู่ใช่ไหมคะช่วงนี้คือคือเขาต้องให้เราไปเข้าคลาสด้วยหรือเปล่าเอ่ย
ใช
ใช่ค่ะของเบนจะไปตั้งแต่หกเดือนถึงประมาณ
่
เก้าถึงสิบเดือนเลยค่ะอย่างช่วงเนี้ยก็คือเริ่มให้คุณแม่กับอาอาอาอีอะไปช่วยไปแทนแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
กำลังรอเขาเลื่อนชั้นนะคะจะเริ่มปรับเวลาถ้าเป็นตอนเช้าก็จะกลับไปด้วย
อืม
อื
เหมือนเดิมอะค่ะไปด้วย
มค่ะ
เขาเขาเล่นกับเพื่อนด้วยใช่ไหมคะ
กัน เล่นกับเพื่อนค่ะ
เล่นเพราะว่าคือหลายคนอ่ะเขาบอกว่ายังไม่จำเป็นที่จะต้องพาไปเพราะเด็กอ่ะไปถึงก็จะเล่นกับตัวเองยังไม่มีสังคมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เดี๋ยวถามจากคุณแม่ก็คือเขาติดเพื่อนด้วยอยากเจ้อเพื่อนใช่ไหมคะ
อืม โอ ใช่ค่ะไปอ่ะเขาจะไปเลยอ่ะเหมือนพอพอช่วงเวลาที่แบบอ่ามันจะมี learning time แค่ห้า
ถึงเวลาของ เขา อ่ะ
อืมอืม
อ่ามันจะมีกิจกรรมเล่นต่างๆค่ะเขาจะเดินไปแบบเดินรอบห้องค่ะไปหาไปหาเพื่อนเขาแต่ละคนนะคะ
ค่ะ อ๋ออืมอืม
บางทีหยิบของเล่นไปให้เพื่อนเอาของเล่นไปแบ่งกันเดี๋ยวคนนี้เอามาให้ชาชาเดี๋ยวชาชาเอาไปให้มิวนิกอะไรอย่างเงี้ยคือสลับกันอย่างเงี้ยค่ะถึงขั้นนี้ขนาดที่ว่าบางชั่วโมงอะค่ะ
อืม ค่ะ
จะกลับบ้านอ่ะเขาเดินไปกอดเพื่อนเขาอะค่ะมันก็งงแบบเฮ้ยเด็กขวบนึงมันเดินไปแบบรู้จัก
อืม
เหมือนไปลา
เดินไปกอดเพื่อน
เออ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 
อืมคือเขาจะมีเพื่อน
แต่ว่าความจริงเขาบอกเด็กสมัยนี้โตไวเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะ
ค่ะ
ใช
พัฒนาการที่ส่ง
่
ค่ะ
เสริมตั้งแต่ยังในท้องอะเนาะคุณแม่
อืม
เชื่อคือซึ่งมันเชื่อมากว่า
ค่ะ
เด็กอะค่ะตั้งแต่ในท้องอะสมองเขาพัฒนาได้จริงๆนะเขาเขาได้ยินการเตะการอะไรต่างๆอะค่ะหลังคลอดออกมาคิดว่าเหมือน
ค่ะ
คือการที่เขาอารมณ์ดีอะเขาเขาได้รับจริงๆกับสิ่งที่เราทุ่ม
อืม
สิ่งที่เราอดหลับอดนอนทำลงไปอะค่ะ
ค่ะ
ทำทุกวันเชื่อจริงๆว่าเออมันได้ผลนะ
มันได้ผลแล้วก็ส่งผลถึงลูกจริงๆ และอย่างนี้มี planner จะแบบว่ามีน้องให้ชาชาหรือยังคะคุยกับคุณพ่อไว้ไหมคะการวางแผนว่าจะมีลูกกี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะพี่ออนตั้งใจไว้แล้วค่ะจริงๆเอ่มอยากจะมีน้องชายให้ชาชาเหมือนกันตอนนี้ก็คือเหมือนปล่อยตามธรรมชาติกำลังกำลังลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะจะมาหรือยังวันก่อนก็เพิ่งตรวจไปว่าแบบอ๋อยังไม่มา
ค่ะ อืม
ค่ะก็ยังลุ้นอยู่ค่ะพี่ออน
ค่ะ ก็อยากได้น้องสาวนะเป็นแบบว่าน้อง
ค่ะ
ค่ะ
น้องชาย
ชายดูแลพี่สาวนี้อ่าก็ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ
ค่ะอืม ค่ะ
สุดท้ายอยากจะให้น้องเบนนิยามคำว่าแม่ในแบบฉบับของน้องเบนนิดนึงค่ะ
อืมค่ะในส่วนของคำว่าแม่นะคะในในความคิดของตัวเบนเองนะคะ
ค่ะ
เบนคิดว่าคำว่าแม่เนี่ย มีคำนิยามคือการ การการให้อะค่ะแล้วก็เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข
อืม
ไม่สิ้นสุดอะค่ะคือเรารักเขาตั้งแต่วินาทีแรกที่เรารู้แล้วว่าเรามีเขาอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มัน ไม่มีกำหนดเลยคือรักตลอดไปรักรักไม่มีข้อจำกัดอะค่ะ
อ่านี่คือรักแบบแม่แบบแม่เบนนะคะ ที่รักน้องชาชาเราเชื่อว่าโตขึ้นเป็นเด็กที่อารมณ์ดีแจ่มใสแน่นอน เพราะสังเกตนี่แค่ขวบเดียวเองนะคะ
ค่ะ
พัฒนาการอารมณ์ต่างๆเลยเนี่ย สดใสร่าเริงมากๆเลยค่ะ และนี่คือเคล็ดลับการดูแลลูกนะคะของแม่เบนค่ะ
มาหาคุณแม่นะคะ หาคุณแม่
วันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ
ฮึบ มาหาคุณแม่หาคุณแม่
แลกเปลี่ยนประสบการณ์เชื่อว่าคุณผู้ชมที่
Let mommy hold you สิ
ชมอยู่นะคะก็ สามารถนำไปใช้กับครอบครัวของคุณผู้ชมได้ค่ะ
Let mommy hold you ค่ะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณแม่เบนแล้วก็น้องชาชามากเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
คุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณคุณพ่อด้วยค่ะ อยู่หลังกล้องนะคะคอยเชียร์
เป็นแบบกองเชียร์ส่ง
กองเชียร์สุดฤทธิ์เลย
ส่งยิ้มให้ลูกตลอด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะยิ้มหวาน
อ่า บ๊ายบาย
ะ
ค่ะ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายยังไงคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย
อ่าขอเชิญคุณแม่เบนนะคะ สแตมป์ลายนิ้วมือที่ต้น
ค่ะ
ทางโน้นเลยค่ะ
รัก Mom Club ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> บาย
ไหวไหมคะอ่ะกับป้าออนไหมกับป้าออนไหม
Mom Club.